สวัสดีค่ะ มาดามจี in Korea มาละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดก้อยสูตรแม่จี้แบบง่ายๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ มื้อนี้มื้อสันวันดีนะคะ วันปีใหม่เนาะปีใหม่จีนเนาะก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขความร่ำรวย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 สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเด้อจ้าเฮงๆปังๆกันตลอดทั้งชาตินี้และชาติหน้ากันเลย วันดีๆเราก็จะกินลาบก้อยซอยแซ่แซ่บแซ่บกับกันพี่น้อง ได้เนื้อมาแต่เมื่อวานแต่ว่าบ่ได้กิน เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะคะเริ่มแรก ใส่ นี่เลยของดีเขาก่อนเลยค่ะ ขมๆอำลำ ต่อด้วย อย่าง ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องตามนั่น แล้วก็ รสดีอันนี้เป็นรสดีของบ้านเรานะคะ ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วที่เราคั่วเองใส่ไปเลยหอมๆแม่จี้มักคั่วแบบว่าบ่ต้องละเอียดแห้งให้มันพอได้หยำบักพริกคือกันค่ะบ่ต้องใส่หลายเพราะมันเผ็ดแห้งเพราะสิกัดลูกโดดอยู่ แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอันนี้เป็นน้ำปลาของเกาหลี แล้วก็ งวกใส่กันบัดนี้พี่น้องค่ะ มักรสแบบใดขมแห้งบ่ขมแห้งเผ็ดแห้งบ่เผ็ดแห้งใส่ไปเลยค่ะ แต่แม่จี้บอกเลยว่าพริกแม่จี้ขัวเองเผ็ดแห้งเผ็ดหอม เพราะเขามีลูกโดดที่เขาสิกัดอยู่แล้ว เป็นไงคะ ก้อยเหนียวค่ะเอิ้นก้อยเหนียวบ่ บ่ใส่เลือดนะแม่ ค่ะมันเป็นนั้นก็จะเป็นลาบเลือดเนาะอันนี้เขาเอิ้นก้อย ก้อยบักนาวกับอีกแบบนึงอันนี้ก้อยขมขออนุญาตชิม อืม ลืมลืมลืมที่เด็ด นี่จ้าน้ำปลาแดกใส่ลงไป น้อยเดียวพอพี่น้อง ขออนุญาตใส่บักพริกอีกน้อยนึง ข้าวคั่ว ขมขมกันไปเลย จุ มันจางมันจาง ย่านมันเข้มข้นโพดว่าเขามีซอยจุน้ำเด้ มีซอยจุน้ำ ใส่ไปเลยค่ะผักหอม ใส่ไปเลย อืม คุณนะโอ้ยมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ได้แล้วค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ จานเฮาจัดไว้แล้วพี่น้องค่ะ อันนี้คือจานแม่จี้จัดไว้แล้ว พี่จุกับมีพี่น้อง สิกินเบิดมอ อันนี้อีกอื้อ ผู้เดียวเด้นี่พี่น้องผู้เดียว มาบัดนี้พี่น้องค่ะ มาจ้า เดี๋ยวเจอกันในคลิปนะคะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อพุ่นนะอู้แจ่วขม ข้าวเหนียวบ่สำเร็จผล <laughs> แบบแบบหุงเอาอะนะแบบใส่หม้อหุงเอา <laughs> แบบใดก็กินเอาเนาะ มีเป็กๆแหน่จักหน่อยสักคำหนึ่งพอแก่ข้าวพี่น้องมาเด้อมาเด้อจ้า